วันนี้ครับ วันนี้เราจะมา ให้ช่างเฟิร์สมาชิมน้ำผึ้งชันโรงกันนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าช่างเฟิร์สจะ มาชิม น้ำผึ้งนะเดี๋ยวไปดูกัน มาครับ ช่างเฟิร์ส อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิด ชันโรงกัน อ่ะ นี่ครับ เราเลี้ยงไว้ประมาณเกือบ2 ปีแล้วนะครับ นี่ ชันโรงนะครับ อ่ะ โอ้ยมันกัดจนตัวตายนะครับ นี่
ไม่กัดหรอกมันจะมัดผม
นะครับ กัดอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับ กัดเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ จะมาชิมกันว่า รสชาติจะเป็นอย่างไร โอ้กัดจนตัวตาย โอ้โห
มันมัดผมนะ
โอ้โห โอ้โห
นี่น้ำผึ้งมัน
ตรงไหนโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห หวานไหม
โอ้โหหวานโอ้โหสุดยอดว่ะสุดยอด
ขอหน่อยขอหน่อย
เหมือนผึ้งเลยว่ะ นี่สั่น เร็ว
ออกเปรี้ยวๆเต็มเลย
มันใช้ได้
เอา กินเลย
ตัว
นี่ครับโอ้โหเป็นไง
เร็วล้วงเร็ว เดี๋ยวมันเอาล้วงไม่เอามือล้วงเลย เร็วมันจะมัดผม
เหรอ
มันชอบมัดผม
นี่นี่ นี่นี่
มันไม่ต่อยหรอกมันมัดผม
อร่อยอร่อยอร่อยจัง
มันมัดผมไงหวัง
เหรอ
มันมัดสีดำๆอ่ะ
<laughs> โอเค
มันไม่ได้ต่อยหรอกมันมัดผม
หวานเจี๊ยบ มาดิ
ไปเลย
นะครับเดี๋ยวเรามาดูกุ้ยเฟยนะครับนี่กุ้ยเฟย โอ้
พันอะไรนะครับพันอะไร
กู้เฟยกู้เฟยไต้หวัน
อู้เฟยนะครับมาจากเมืองจีอ๋อไต้หวันแล้ว
ไต้หวันไต้หวัน
เราดูครับดูลูก
แต่ว่าอันนี้มันไม่สวยมันเน่าแล้ว
ดูลูกโอ้โหตายแล้วบ้านควายเลยดู
โอ้ย
<laughs> ลองชิมก่อนนะครับชิมก่อนชิมก่อนนี่ครับ
กู้เฟย
เป็นไงรสชาติ เนื้อ สีอลามนะครับเนื้อแดงอ้าวกินที่นี่ที่นี่เขากินแบบนี้ครับกินคำนึงแล้วก็โยนทิ้ง ต่อไปครับต่อไป ต่อไปพันอะไรครับพันอะไร ว่ากันไปพันอะไร ฮะ เขียวอะไรครับเขียวอะไรเฮ้ยเขียวใหญ่ขอชมหน่อย
เขียวใหญ่เขียวใหญ่ เขียวใหญ่
โอ้ยใหญ่จริงๆนะครับ
เอาป่ะ
โคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่เลยครับ ดูว่าผักมาวาง เดี๋ยวดู นี่ ดูครับ
เอามาดูกล้วยเฟยนี่กล้วยเฟย ไม่ห่อไม่ได้แบบห่อ
นี่ไม่ได้ห่อมันแตกเฮ้ยมันแตกหมดแล้วเว้ย
ไม่ได้ห่อมันก็เลยแบบสีมันก็เลยไม่ค่อยสวย
เฮ้ยลูกนั้นนะข้างหน้า
สวย นี่แบบ อันนี้สุกไหมโอ้โห
แตกหมดแล้ว
แมลงกัดหมดแล้ว
มันแตกหมดแล้ว
โอเค
โอเคครับแล้วไว้ชมกันใหม่นะครับคลิปหน้า อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับเยอะๆนะ ฝากแชร์กันบ้างไม่ใช่ดูกันอย่างเดียว กดแชร์กันบ้างมือจิ้มจิ้มกันไปบ้างถูกใจอ่ะ โอเคนะ